ตอบคำถามของ คนที่มาถามครูเบญในช่องทาง YouTube นะคะว่าค่าคอมมิชชั่นกับ เงินมัดจำเนี่ยต่างกันยังไงนะคะมาเริ่มต้นด้วย ในเรื่องของ ค่าคอมมิชชั่นก่อนนะคะค่าคอมมิชชั่นเนี่ยคือ เงินที่เจ้าของให้นายหน้าอสังหานะคะ สมมติว่าครูเบญเนี่ยปล่อยเช่าให้เจ้าของได้นะคะจำนวน 10,000 บาทหมายถึงว่าห้องเช่า 10,000 บาทครูเบญก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 10,000 บาทนะคะเคสเช่านะคะครูเบญจะได้เงินก็ต่อเมื่อครูเบญทำงานเสร็จนะคะหรือครูเบญจะได้เงินค่าคอมมิชชั่นตั้งแต่ลูกค้าวางเงินมัดจำก็คือคนละครึ่งกับเจ้าของแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้เงินมัดจำหมายถึง เงินที่ ลูกค้าเนี่ยวางมัดจำห้องนะคะวางมัดจำห้องสมมติว่าครูเบญจะไปเช่าคอนโด A นะคะแล้วครูเบญชอบห้องนี้แล้ว เอาแล้วนะคะวางมัดจำ 10,000 บาทแบบนี้นะคะลูกค้าเป็นเงินที่ลูกค้าวางเงินมัดจำกับนายหน้าอสังหาหรือว่าเจ้าของห้องนะคะเพื่อล็อกห้องนี้ไว้แล้วค่อยไปนัด วันทำสัญญาอีกทีแบบนี้นะคะหรือลูกค้าบางคนอาจจะ ไม่วางเงินมัดจำแล้วก็คือพร้อมอยู่เลยพร้อมอยู่มาดูชอบปุ๊บปั๊บเลยอาจจะแบบจ่ายไปเลยหมายถึงว่าล่วงหน้า1เดือนแล้วก็ประกัน2เดือนนะคะเงินมัดจำกับเงินล่วงหน้าเนี่ยคืออันเดียวกันนะคะไม่งงนะถ้างงก็พิมพ์มาได้นะคะ เอาใหม่นะคะสรุปก็คือว่าค่าคอมมิชชั่นนะคะคือเงินที่เจ้าของห้องจะจ่ายให้กับนายหน้าอสังหาไม่ได้เกี่ยวกับลูกค้านะไม่ได้เกี่ยวกับลูกค้าใดๆทั้งสิ้นนะคะเจ้าของห้องจะเป็นคนให้นายหน้านะคะซึ่งแล้วแต่การตกลงเจรจานะคะว่า กรณีที่1จะให้นายหน้าตอนที่แล้วงานเสร็จหมายถึงว่าเสร็จงานแล้วลูกค้าทำสัญญาเข้ามาอยู่ห้องแล้วค่อยให้หรือว่าทำสัญญาเสร็จแล้วค่อยให้นะคะแล้วแต่การคุยหรือกรณีที่2นายหน้าอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นตั้งแต่ลูกค้าวางเงินจองแล้ววางเงินจอง ก็คือคน นายหน้าเก็บครึ่งนึงเจ้าของเก็บครึ่งนึงถ้างานเสร็จเจ้าของค่อยให้นายหน้าอีกครึ่งนึงแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วแต่การคุยกันอันนี้คือค่าคอมมิชชั่นเจ้าของเป็นคนจ่ายให้นายหน้าอสังหาไม่เกี่ยวกับลูกค้านะคะส่วนเงินมัดจำนั้นเป็นเงินที่ลูกค้าต้องจ่ายให้กับทางเจ้าของห้อง นะคะ เพื่อที่จะล็อกห้องนั้นไว้นะคะ เจ้าของก็จะได้ไม่ปล่อยให้กับคนอื่นแล้วก็รอวันที่จะทำสัญญาเช่าต่อไปนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยู่เลยไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะอยู่เลย แบบว่าไม่ต้องวางเงินมัดจำนะคะแต่ว่าการเข้าอยู่เลยเนี่ยคือต้องจ่ายล่วงหน้า1เดือนแล้วก็ประกัน2เดือนนะคะ เงินมัดจำกับจ่ายล่วงเงินมัดจำกับการจ่ายล่วงหน้าเนี่ยคือตัวเดียวกันโอเคไหมคะ